ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวรถ HONDA BRIO AMAZE หนึ่งจุดสอง V ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม สีดำคันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ HONDA BRIO AMAZE คันนี้นะคะ ไอซ์จะบอกว่ายางค่ะคุณผู้ชม เป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางที่สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง ตัวนะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูด้านในของ HONDA BRIO AMAZE คันนี้นะคะ ตามไอซ์มาเลยค่ะ สำหรับรถ Brio AMAZE คันนี้นะคะ มี Book Service นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับรถ HONDA BRIO AMAZE หนึ่งจุดสอง V ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม สีดำเกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ ราคาถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นรถที่สภาพดีนะคะ เป็นรถที่มี book service ครบ ราคานี้ถือว่าแบบ สุดปังไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจไอทิ้งช่องทางและรายละเอียดการติดต่อนะคะ ไว้ทางด้านล่างคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ